สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องท่องเที่ยวสะดุดตานะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมพาทุกคนเดินทางมาถึงเกาะลันตานะครับ และวันนี้ครับวันที่ 2 ของการเดินทางเนี่ยเราจะพาทุกคนไปโรแมนติกยามเช้านะครับ ไปกินอาหารเช้า แล้วก็ล่องเรือรับแสงอรุณยามเช้าครับ
บรรยากาศเหมือน enjoy นั่งอยู่บนเมฆเลยอะทุกคนคะบางทีอาหารที่เรารู้สึกว่าแบบก็อร่อยแล้วนะ แต่ว่าพอบรรยากาศมันดีอะรู้สึกเหมือนอร่อยมากกว่าเดิมอีกอะ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนตอนนี้เวลาอีก 5 นาทีจะตี 5แล้วนะครับ แล้วก็เราจะไปพาทุกคนไปกินอาหารเช้าชมวิวตอนเช้ากันด้วยการล่องเรือครับผม
ใช่ค่ะแล้วจะไปที่บ้านทุ่งหยีเพ็งค่ะ ซึ่งจากโรงแรมเราเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ1
ใช่
ชั่วโมงประมาณ
ประมาณนะคลิปที่แล้วที่เรามาเที่ยวกระบี่นะแล้วก็พาไปที่ทุ่งหยีเพ็งกันบรรยากาศดีมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเช้าวันนี้ไปโรแมนติกกันที่ทุ่งหยีเพ็งนะครับผม
ใช่ค่ะ
ไป
ไปนั่งเรือป๊อกชุน
ใช่แล้วไปให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นครับตอนนี้
ถ้าตามประวัติแล้ว 39 ปีที่แล้วที่นี่ไม่มีต้นไม้นะครับ
ลงแล้วครับผม แล้วก็มาถึงตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่เนี่ย ตี 5:30แล้วครับ น่าจะทันพระอาทิตย์ขึ้นแหละ
ที่ทุ่งหยีเพ็งนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับซึ่งเป็นป่าชายเลนขนาดใหญ่เลยครับมีพื้นที่รวมๆนะครับประมาณสัก
ทุ่งหยี
3,500 ไร่ได้ครับตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของเกาะลันตาใหญ่นะครับและเป็นจุดที่ตั้งของกลุ่มชุมชนมุสลิมที่เข้ามาตั้งรกรากเมื่อประมาณ100
แล้ว จะสว่าง
ปีที่แล้วนะครับชื่อหมู่บ้านก็มาจากโต๊ะหยีเพ็งซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่เข้ามาตั้งรกรากและอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเมื่อโตหยีเพ็งเสียชีวิตลงเนี่ยพื้นที่แห่งนี้ก็เลยเรียกว่าทุ่งหยีเพ็งครับปัจจุบันเนี่ยชุมชนก็ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับด้วยการแบบพาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยการพายเรือนะครับแล้วก็ไม่ใช้เครื่องยนต์ด้วยนะครับพาไปชมทิวทัศน์สวยๆของเกาะลันตานะครับแล้วก็กินอาหารเช้าครับโรแมนติกมากเอาละครับตอนนี้เรามาถึงตรงจุดลงเรือเลยครับเดี๋ยวพาไปดูพื้นที่สักนิดหนึ่งครับรอบข้างเรานี่เป็นป่าชายเลนหมดเลยนะครับแล้วก็เรือที่เขาเอามารับเราเนี่ยมาทำการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรือที่แบบเอามาประยุกต์ใช้นะครับคือเป็นเรือดั้งเดิมที่เขาใช้เก็บพวกไม้กงกลางที่เอาไปทำถ่านนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมาเอามารับนักท่องเที่ยวก็จะมีการทำหลังคา
นี่กี่โมงแล้ว
มีปูที่นั่งนะครับอย่างดีเลยบริการดีมากชุมชนก็มีเรืออยู่หลายลำด้วยนะครับบางลำก็นั่งได้หลายคนอยู่แต่ลำที่ผมนั่งเนี่ยก็จะนั่งได้ประมาณ4คนนะครับถ้ารวมคนพายเรือด้วยก็จะเป็น5ครับมาเที่ยวที่เนี่ยก็ต้องจองล่วงหน้านะครับแล้วก็จะมีผู้นำชุมชนเนี่ยคอยจัดการให้นะครับว่าเราจะลงเรือลำไหน
นะครับลำเรานั่ง4คนครับ
สักครู่นะครับนู่นลิงมาเต็มหมดแล้ว
พี่คะราคายังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ850 บาทขั้นต่ำ2 คน
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ามีไกด์ก็คนละ1,400
ถ้ามีไกด์ถ้าไม่ต้องการรถรับส่งก็คนละ1,100
1,100 อ๋อ
แต่ถ้ามาเองหมายถึงมาเองแต่ถ้าไปรับทุกรวมบริการทุกอย่างแล้ว
อ่า อ๋อไปรับที่โรงแรมได้เลยอ๋อ
ใช่ครับก็ 1,400
อืม
ไม่รู้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็ราคาเดียวกัน
ปกติอืม
อ๋อ อืม
เคยมาแล้วใช่ไหม กี่ปีแล้ว
ครั้งเดียวค่ะครั้งเดียวค่ะ
นานหรือยัง
ไม่นานครับ
ยังไม่นานค่ะ
ผมจำหน้าที่
ปีนี้นะคะ
ที่อยู่มันบางมี่
ได้เดี๋ยว
น้องมาแล้วน้องจ่อมาแล้ว
จองอะไร
มีจ่ออยู่บนต้นไม้นี่อย่าง
อืม
วันนี้ไปกับบังอิบนะครับเอ้ยบังหลีมบังหลีม
บางหนี
หลี โอเค
เออสวัสดี
เอานะ
อืม
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะออกจากตรงท่าเรือที่ตรงบ้านทุ่งหยีเพ็งก็คือตอนช่วงที่ฟ้ายังแบบมืดๆอยู่เลยนะคะ ก็คือเวลาเท่ากับครั้งก่อนเลยนะประมาณตี 5:45นะ
ก็คือไปให้ทัน นะ
แสงแรก
ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงอะนะก็คือแบบ ล่องเรือชมวิวไปเรื่อยๆรอบจำได้ว่าตอนมาครั้งแรกอะ enjoy แบบตื่นเต้นมากเลยอะคิดว่า แล้วก็รอบนี้มาอีกเป็นครั้งที่2ก็รู้สึกว่าอยากใช้เวลาแบบ ฟังเสียงธรรมชาติสงบสงบเพราะว่าข้างทางเนี่ยเต็มไปด้วยป่าโกงกางแล้วก็มี น้องจ๋อมีปลาตีนเดี๋ยวพอแบบมีแสงอะมันสวยมากเลย อืม
ปกติ ตอนล่องเรือเดี๋ยวเขาพอช่วงพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยเขาจะมีอาหารเสิร์ฟเราด้วยนะ
อืม
เป็นเบรกฟาสต์ตอนเช้ากินกาแฟแล้วก็จิบบรรยากาศ
ใช่ ใช่บรรยากาศดีมากแล้วก็ที่เอนจอยชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรือที่เขาใช้อะค่ะ มันเป็นเรือที่ไม่ได้ใช้พลังงานฟอสซิลอะ เขาก็พายแบบเนี้ยค่ะเรานอกจากเราแบบ ได้ยินเสียงธรรมชาติได้ยินเสียงน้ำชัดเจนแล้วเนี่ย ก็ยัง ไม่สิ้นเปลืองพลังงานด้วยอืม
ใช่ อันนี้ออกสายเหรอครับ สายวิ่งเหรอ
อ๋อใช่ใช่ไหม
แต่เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ไหมครับวันนี้ ดูเมฆเยอะ
ดูสถานการณ์ก่อนครับเพราะเมฆ
ดูสถานการณ์
นั้นมันเป็นอุปสรรคอยู่หน่อยนึง
อ๋อ อ๋อขอฝนไม่ตกก็โอเคแล้วนะ
เมฆก้อนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าฝนน่าจะไม่ตก
เนี่ย
มองไกลๆถึงว่า
ถ้าฝนไม่ตกหนูก็ดีใจแล้ว
แบบเหมือนแบบภาพเป็น
อืม
เสียงนกกระเต็นครับ
นกกัดเต็น อืม
สองข้างทาง ชุ่มได้ น้ำลงเยอะเลย เครื่องยนต์มีปัญหานิดนึงครับ
เครื่องยนต์มีปัญหา
เครื่องยนต์หลุดไปแล้วครับ
ครั้งนี้มันจะไม่ดังเลย
อ๋อ
อ๋อ
เรือแบบนี้เรียกว่าเรือป๊อกชุนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ป๊อกชุน
อ๋อ เราสมัยก่อนเราใช้เรือแบบนี้ทำอะไรเหรอคะ
บรรทุกไม้โกงกางพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ไปเผาถ่าน
เผาถ่าน
เพราะเป็นอาชีพของคนแถวนี้เลย
อ๋อสมัยก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
อืม แล้วพอแล้วเราเริ่มเอามาใช้บรรทุกนักท่องเที่ยวนานหรือยังคะ
ก่อนโควิดสักประมาณปีหรือว่า2 ปี2 ปี
อืม
เพราะเมื่อก่อนนะครับแถวนี้ เช้าเช้าอย่างนี้จะมีเรือแบบนี้อยู่ประมาณสัก20 กว่าลำนะ
โอ้เหรอคะ
มากันเป็นแถวเลยเพื่อไปตัดไม้โกงกางพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ไปตัดไม้เ
โอ้
สมัยก่อน
อาไปเผาถ่าน
อืม เราเลิกเผาถ่านกันมัน
เมื่อปี ยกเลิกสัมปทานเมื่อปี41 42ประมาณนั้น
อ่ะ
เพราะว่าด้านบนเหนือน้ำไปด้านนู้นจะมีเตาถ่านอยู่4 เตา
อืม
แล้วเตาถ่านนะครับจะมีเรือมาจาก สิงคโปร์ปีนังพวกนู้นมันบรรทุกถ่านที่นี่เลย
อืม
อันนั้นเหยี่ยวใช่ไหมคะ
เหยี่ยวใช่
อุ้ยมีเหยี่ยวตัวเบ้อเริ่มเลย
เหยี่ยวแดงเหรอคะ
เหยี่ยวแดงแล้ว
เหยี่ยวแดง
อืม เหยี่ยวแดงก็คือเหยี่ยวพื้นถิ่นที่นี่
ฮะ หมูซัง หมูซังเลย
บินสู้เหยี่ยว
แต่ละเตานะครับ บรรจุไม้ได้ประมาณ32 ตัน
โอ้เตาใหญ่มากเลยนะคะ
ฮะ
ใหญ่มากเลยครับเพราะใช้คนงานในหนึ่งเตาใช้คนงานประมาณ30
โอ้โห
คน
โอ
โอ้โห
ต่อหนึ่ง้วัน
ตอนนี้ยังมีเตาอยู่ไหมคะ
วัน ปัจจุบันหายสาบสูญหมดแล้ว
อ๋อ ใหญ่มาก
หลังจากเลิกกิจการมาก็มีแต่ซากอย่างเดียว เพราะว่าในหนึ่งเตานะครับในหนึ่งวันต้องใส่ให้จบ ภายในหนึ่งวัน
ให้
ใส่
อ๋อ
เต็มนะอืม
ไม้
เป็นเตาแบบว่าขุดลงไปที่ดินหรือว่าเป็นเตาที่ขึ้นมาข้างบนเป็นก่อ
ไม่เป็นเตา ก่อขึ้นมาครับ
อ๋อ
ความสูงของเตาถ่านนะครับ ใช้ไม้ต้นประมาณสัก4 เมตรต่อหนึ่งท่อน
อืม
อ๋อ
ว้าว
อืม เคยได้ยินแต่ว่าไม่รู้ว่าเตาใหญ่ขนาด
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากขนาดนั้น
คนอยู่ด้านในได้เหมือนกับคล้ายๆกับบ้านหลังนึงเลย
อืม
โอ
โอ้โห
้
แต่ผมกำลังหารูปเมื่ออดีตไม่มีเลยเพราะเมื่อ
อืม
อืม
ก่อนยุคนั้นเกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปอะไรพวกนี้มันไม่มี
อืม
แต่ผมยังทันอยู่นะ
ตอนนั้นพี่เป็นเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ช่วงผมตอนเด็กๆครับ ต้นไม้ที่เขาเอาไว้เผาถ่านอย่างนี้ใช้ไม้
อ่า
ต่อยให้ เปลือกมันออก ถ้าจะไม่ผิด8
อ๋อ
ท่อน8 ท่อนต่อ1 บาท
โอ้แปดท่อน
8 ต้นท่อนนึงก็ประมาณ4 เมตร4 เมตรกว่าๆนิดๆ
อ๋อ
เพราะถ้ายาวกว่า4 เมตรนะเขาจะตัดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตัดก็ต้องมีใช้มีดขวานใช่ไหม เคาะเข้าไปให้ขาด เพราะว่าเตามันก็จะเป็นวง คล้ายๆวงกลม
อืม
ด้านข้างจากไม้สั้นสั้นมาแล้วก็ขยับขยับมายาวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อเขาตัดเป็นต้นเลยนะเขาไม่ได้ตัดรากหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่เอา
รากไม่เอาครับเอาเฉพาะต้นอย่างเดียวเพราะเมื่อก่อนต้นแบบนี้จะไม่มีให้เห็นนะครับเพราะว่าเขาตัดแล้วเขาจะไปชั่งเป็นกิโล
อ๋อ
อ่า
อ่า
แล้วเราเริ่มมีป่าเยอะๆแบบนี้
พอหลังจากปิดสัมปทานแล้วครับช่วงนั้นก็ ที่ตรงไหนที่ว้าวๆแหว่งๆเราก็
ปลูกเสริมนะคะ
เห็นมัน ดูแลไม่ รื่นตา ก็เลยไปปักมา
อืม
แล้วบางส่วน
อ๋อ
มันก็หล่นเองตามธรรมชาติของมันครับ
หล่นเองใช่ไหมคะ
อืม
ปัจจุบันนี้หาที่ที่มาปลูกอย่างนี้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าหลังจากนั้นมามีหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆเข้ามา ทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
อืม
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 น้ำนิ่งมากเลยอะ
ตอนนี้คือน้ำลงหรือขึ้นคะ
ช่วงนี้ น่าจะน้ำยังลงไม่สนิท
โอ้
ยังลงไปเรื่อย
อ๋อ แล้วแล้วจะขึ้นตอนที่เราเข้ามาไหมคะ
ๆใช่ครับ
อ๋อ
เหมือนอย่างที่วันสองวันที่ผ่านมาที่แพเฟอร์รี่ที่หัวหินใช่ไหมครับที่ล่าช้าว่าเกี่ยวกับน้ำ
น้ำ
ระดับน้ำมันต่ำ
อ่า
อ๋อ
ก็เลยเป็นปัญหา
หัวหินทุกคนคะหัวหินก็คือท่าเรือที่ข้ามมาที่เกาะลันตานะคะไม่ใช่หัวหินประจวบ
ใช่ครับ
อ๋อที่เราเห็นรถติดเยอะๆนี่เพราะว่า
น้ำมันแพมันเข้าเทียบท่าไม่ได้ครับ
อ๋อใช่ที่นั่นนะ
อ๋อแพเทียบไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่าน้ำ
รถก็เลยติดค้างเยอะ
เออ
เราก็นึกว่าคนมันโอ้โหออกจากเกาะเยอะ
ตอนแรก ใช่ตอนแรกเราคิดว่าคนเยอะมาก
อืม
เพราะว่าใน1
อ๋อ
ชั่วโมงอย่างนี้รถเป็น40-50 คันอย่างนี้
อ๋
เออ
มันก็สบายไม่ทันอยู่แล้ว
อ
มันต้อง
อืม
อ๋อ
มานั่งรออีกประมาณ1 ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆอย่างนี้
อ๋อ
อืม
เห็นในเพจเมื่อวาน
แล้ว แล้วดันมาเป็นสักวันหยุดเลย
คนหนึ่งรอประมาณสัก2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าเพราะต้อง
ใช่
เออ
ติดคิวค่อนข้างยาวมาก
วันนี้ก็เหมือนกันไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
อ๋ออยู่ที่น้ำใช่ไหมคะ
แต่วันนี้น้ำไม่เหมือนเมื่อวานครับ
ที่บอก
เมื่อวานน้ำมันค่อนข้างแห้งสนิทมาก
อ๋อเมื่อวานน้ำแห้ง
เพราะว่าช่วงนี้นั้นเป็นช่วง ฤดูน้ำหลาก
อ๋อ
เพราะว่าเป็นเทศกาลของชาวไทยใหม่ที่เขาลอยเรือ
อ๋อ
เขาละกาเวย
อืม
อ๋อรู้แล้วอ๋อช่วงนี้เป็นช่วงลอยเรือเหรอคะ
เมื่อวันวันคืน ใช่ครับ
อ๋อ
ปกติแล้วในหนึ่งปีชาวไทยใหม่จะลอยเรือสองครั้งเดือน6กับเดือน10
เฮ้ย เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแน่เลยเห็นแสงแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วนู่นนู่นนู่น
ลอยเรือนี่เขาลอยที่ทะเลเหรอคะ
เห็นแสงแวบๆขึ้นมาแล้วครับ
แต่มันเป็นที่เขา มันมีที่ทำพิธีของเขาโดยตรงเลยครับถ้าเป็นสารด่านก็ชุมชนต้น
อ๋อ
ถ้าเขาลอยอยู่ ทำพิธีอยู่3 วัน
อืม หวังว่าวันนี้น้ำจะไม่แห้งเหมือนเมื่อวาน รถจะได้ไม่ติด
ไม่ติดครับวันนี้คิดว่าน่าจะไม่ติด
วันนี้น่าจะไม่ติด
ว่าช่วงที่เอาเราออกจากท่าเมื่อเช้ามันน้ำยัง
อ๋อ ตอนแรกหนูก็คิดว่าแบบอู้คนแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากมากจนแบบ
สบายสบายอยู่
รถแบบรถติดเลย
บางท่านที่มาจากนอกพื้นที่ไม่รู้เกี่ยวกับสภาพพื้นที่ครับ
อ๋อ
คิดว่าน่าจะบริการไม่ดี วันนี้น้ำจะลงต่ำสุดประมาณ เท่าไหร่แล้วก็แพจะใช้บริการได้ประมาณสักเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อมันจะมีช่วงที่ใช้ไม่ได้ตอนที่น้ำลง
ใช่ครับ
อืม เดือนหนึ่งนี่หลายครั้งไหมคะ
มันไม่ใช่ในเดือนครับน่าจะประมาณปีนี้สัก2-3 ครั้งเอง
อ๋อไม่กี่ครั้ง
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาล มีผลเลยเพราะนักท่องเที่ยวค่อนข้างมาเยอะ
อ๋อก็จะเห็นเหมือนแบบอืม
ใช่
เออนั่น ถ้าได้มาเป็นวันหยุดพอดี
ทีนี้มาเดือนนี้3 วันอย่างนี้น่าจะมีบ้างครับผมว่า
อ๋อ
อืม
เราไปแบบเสียงเงียบๆเลยไม่ดังเยอะไม่ดังเยอะ
อืม
เมื่อกี้ที่เสียงดังที่ผมใช้น้ำ แช่น้ำลงไปครับเพราะมันแห้งพอมันแรงแรงเบียดมันจะเสียงร้องออดแอดออดแอดอยู่
อ๋อ อ๋อน้ำมันแห้ง
มันเป็นวิถีที่นี่นะครับ อย่างที่เราเห็นด้านนอกใช่ไหมครับคนมาที่เดินดำๆอยู่ที่ ระหว่างเกาะครับมันเป็นคนน่าจะหาหอยผมว่าชุดนั้น
อ๋อ ค่ะหอย
หอยแครงครับแถวนั้น
หอยแครงโอ้
อ๋อคนเดินหา
เกาะที่เห็นนะครับเขาเรียกว่าเกาะบูบู
ปูปู
เป็นเกาะส่วนตัวมีบังกะโลอยู่สี่หลัง
อ๋อ
โอ้โห
โอเค
นู่น
ค่าบริการคืนไม่แพงครับประมาณ600-700 บาทเอง
อ๋อ
ถูก
เกาะบูบู
ใช่ครับ แต่ไม่มี
แล้วข้ามไป
มี
ไฟฟ้านะครับใช้
ยังไง
ที่พักด้วย
พลังงานโซลาร์เซลล์
ก็นั่งเรือ นะ
อ๋อ
นั่งเรือ
อันเนี้ยเหรอครับ
ไม่ไปเรือหางยาวครับไปเรือทั่วไปเลย
อ๋อ
นั้นฝนตกครับ
เดี๋ยว
ใช่
ใช่น้ำมันแบบสะท้อนท้องฟ้าอย่างกับอยู่บน
มันสะท้อนแบบ
อยู่บนเมฆ
เมฆอย่างเงี้ย
แต่เรือนี้ถ้าส่องย้อนกลับไปคล้ายอยู่ไอ้บ้านรักไทยเลยนะ
อ๋อ
ในห้องสอนไหม
ใช่
แต่
แต่ว่าคล้ายๆอันนี้เหมือนกันนะเกาะช้างอ่ะ
อ๋อเหมือนปางอุ๋งใช่ไหมปางอุ๋ง
เกาะช้าง
ผมว่าถ้าบินโดรนบินได้อยู่ครับ ตรงนี้
แต่ไม่ได้เอามา
แล้วมาน้องเอามา
อ๋อเอามา
จะโดนเหยี่ยวสอยไหม <laughs> เสียว เหยี่ยวเยอะจัง นี่ไงมีคนหา
ในปีนี้โด
หอยจริงด้วย
นมาแล้วครั้งนึงครับ
โดนคนนะ
นั้นมีคนหาหอย โอ้โหฉากนี้โคตรเท่เลยต้องเลนซูมสัก200
คน
ทำ
ว้าวนี่ทุกคน
เหมือนนั่งบนเมฆเลยไหม
ข้างหลังแสงทองมากครับดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยเนี่ย
จริง
แบบ แสงแรกยามเช้าฮะ
บรรยากาศดีมาก
และน้ำนิ่งแบบเหมือนเราเห็น
ที่เห็นไฟสว่างตรงนู้นเขาเรียกว่าตลาดลันตานะครับ
ฟ้าอยู่บนน้ำอะแบบ
นู่นนะครับ
เหมือนกำลังล่องเรืออยู่บนเมฆเลย
ที่เราไปมาเมื่อคืน
ใช่
แล้วบรรยากาศตอนเช้าดีมากเลยเป็นช่วงเวลาที่มีคนมาหาหอยน้องลิงก็มาหาหอยเหมือนกัน ตรงนั้นมีลิงใช่ไหมเนี่ย
แต่น่าเป็นห่วงอย่างครับเพราะว่า ด้านขวามือของเราน่าจะมีฝนประปราย
ฮะ
<laughs>
<laughs> นี่มา
อ๋อใช่ฝั่งนี้
ประปราย
ไม่เยอะแต่เขาว่าประปราย
อือฮึ
ครับโหเหมือนเราอยู่บนเมฆ สวยมาก
โอ้มาแล้วของจริง ของจริง
ว้าว
ใช่
อ้าวมีฝนมาเหรอ
พี่คะ
แย่แล้ว
มีฝนจริงๆด้วย จริงๆด้วย
เฮ้ยฝนเริ่มตกแล้วครับทุกคน ฝนตกดูดิ
แรง
แย่แล้ว เฮ้ยทุกคน แย่แล้ว ฝนมาแล้วครับผม เข้าที่พักก่อนให้เข้าที่ร่ม เข้าที่ร่มครับ ฝนมาฝนมาฝนมา
อ๋อ
เออน่าลง
แต่ดีนะครับเป็นฝนเบาๆครับ แล้วก็ตกไม่นานด้วยครับแป๊บเดียวมันก็ไปแล้วครับ
ก็เหลือมันไม่ตรงทางแบบ
ฟ้าใสเลยฮะ
สาดเข้ามาให้มันเนี่ย มันเป็นซุ้ม
หลังจากฝนไปแล้วฟ้าใสมาก
เอ๊ะเป็นซุ้ม สวย
เอาปลาไปกินหัวเรือดีกว่าข้าว
แล้วหนึ่งลามพี่แมนแน่เลย
ไหนฝนมา
พี่แมนขึ้นแล้วหนึ่งลาม
แสงมาแล้ว ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วว้าว
แสงกำลัง
ขึ้นบนยอดเขา
โอ้โห
ช่วย พี่แมนกำลัง
โอ้โห
โอ้โหแสงสวยมาก
แล้วก็ไปเหยี่ยวอยู่ตรงนู้นนะ ว้าวโหทุกคน บรรยากาศเหมือนเอนจอยนั่งอยู่บนเมฆเลยอะ ตอนแรกเอนจอยคิดว่าเอนจอยจะคือเอนจอยเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหมก็รู้สึกว่ารอบนี้เราอาจจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นเท่ารอบแรกแต่ก็ต้องบอกว่าธรรมชาติมันคือธรรมชาติเนาะมันไม่ได้เหมือนกันทุกครั้งอะสุดท้ายแล้วเอนจอยก็ยังรู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่ดี มารอบนี้รู้สึกว่าเมฆสวยมากพี่พลอย
อืม
มาตรงนี้ดิมาดูนี่เร็ว
ใช่
เหมือนเรานั่งอยู่บนเมฆเลยอะ ว้าว โอ้ มาดูแล้ว
อืม
นี่ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
นั่งได้ด้วยเหรอนั่งได้สองคนเชียวเหรอ
นั่งได้นั่งได้นั่งได้นะโอเค
เฮ้ย
นี่ดูดิเหมือนอยู่บนเมฆปะ
ใช่
โอ้
เฮ้ยต้องถ่ายภาพคู่แล้วอย่างนี้
หมุนแบบไหน อย่างนี้เหรอ
Loving you makes the stars shine brighter. Yeah. One step closer to the halo. Yeah. We are warriors, we rule our own domain.
นี่ค่ะทุกคนค่ะมื้อเช้าของเรานะคะก็จะเป็นแบบมื้อเช้าแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเอนจอยแกะให้ดูค่ะ
ง่ายๆอืม
เป็นแบบ ข้าวเหนียว แล้วก็ปล
ปลา ปลาอะไรเนี่ย
ากระบอก
ปลากระบอกนะครับ
ใช่ค่ะ ว้าว
แดดเดียว
รอแดด
อ่ารอแดด <laughs> พูดเหมือนไม่มีแดด
<laughs> ปลากระบอกรอแดด
เออ
รอแดดไปก่อนนี่ค่ะทุกคน
อ๋อนี่
โอ้ อร่อยแน่นอน
อืม
เมื่อกี้เอนจอยบอกทุกคนว่า เอนจอยมาครั้งนี้ใช่ไหมคิดว่าตัวเองจะไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่สุดท้ายแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ดีเพราะว่า
อืม <laughs>
ความแบบธรรมชาติเนาะมันไม่เหมือนกันทุกครั้ง
ใช่ไหม อืม
เราจะคิดว่าเราเคยมาแล้วครั้งที่แล้วมันแบบเฮ้ยสวยแบบนี้ ครั้งนี้เราจะไม่ตื่นเต้นแล้วมันควบคุมไม่ได้จริงๆ
อืม
ก็ยังรู้สึกว่าสวยมารอบนี้เมฆสวยมากเลย
ครั้งนี้ ตื่นเต้นกว่าเก่าครับว่าได้สายฝนด้วยนิดหน่อย
ใช่
นะใช่ไหมคะมีฝนด้วยเห็นไหม
อืม แล้วพอฝนไปนี่ฟ้าใสเมฆขาวจั๊วะเลยนะ
ใช่
เออสวยมาก
แล้วทุกคนดิดูดิข้างหลังดิ
แล้วเหมือนเราอยู่บนก้อนเมฆด้วยพอมันมีเมฆอะนะ
เหมือนนั่งอยู่บนเมฆเลยอ่ะ
เออ
โอ้
ฉันไปกิน
ป้อนแฟนนะคะ
ไปกินของฉันบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวฉันป้อนแฟนหนึ่งคำนะคะ
อืม อืม
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อย อืมได้เวลากินข้าวแล้วครับ ไปกินข้าวกันดีกว่า
ไปค่ะฉับเลย
มีสองชนิดครับมีข้าวเหนียวสังขยาและก็ข้าวเหนียวหน้ามะพร้าวครับ
อืม อ๋อ
แต่ช้อนอยู่ข้างผมนี่ครับ
ครับผม
ยืน อยู่หลับด่วน
อืม อ้าวนี่มีแต่ปลาไม่มีข้าวเหนียว
เอาที่นี้สิ
ตัวนั้นจะเป็นปลาล้วนๆครับสี
อันนั้นเป็นปลาล้วนๆค่ะ
ปลาเพิ่ม
อ๋อมาปลาเพิ่ม
อืม
อุ้ยแกะผิดห่อทั้งนั้น
อืม
ตาดีด้วย
<laughs> ทุกคนคะบางทีอาหารที่เรารู้สึกว่าแบบก็อร่อยแล้วนะแต่ว่าพอบรรยากาศมันดีอะ
มาชิมดูครับ
รู้สึกเหมือนอร่อยมากกว่าเดิมอีกอะ
ครับ
รู้สึกเหมือนกันไหมคะ
ไม่ได้ถาม
มันเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยเนาะ
อืมอืม
อืม บางทีอาหารมันอร่อยแล้วนะแต่บรรยากาศมันดีอะ
ใช่ อากาศดีด้วยน่าจิบกาแฟตอนเช้า
เจริญอาหารสุด
อืม เหมาะกับการกินกาแฟ
ๆอืม โหทุกคนคะธรรมชาติก็คือธรรมชาติอีกแล้วนะ
เห็นลุงอีกแล้ว
วันนี้ถึงแม้ว่าแบบจะเจอฝนนะแต่ว่า
มีลุงกินน้ำโผล่มาหน่อย
มีลุงโผล่มาจิ๊ดนึงตรงนั้น
เห็นปะ
อือหือ
สูมให้ดูเลยอ่ะ
อืม
นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ
ว่าจะไม่ตื่นเต้นก็เลยต้องตื่นเต้น
ดูเห็นไหมเห็นลุงเล็กๆตรงนั้น ถึงจะเล็กแต่ก็ได้เห็นนะฮะ แล้วก็เห็นข้างบนด้วย ลุงกินน้ำ โอ้โห เห็นไหมลุงกินน้ำ ซูมให้ดูครับโอ้โหแล้วก็ ข้างบน นะ
พิเศษเลยอ่ะ
เอามือรับได้ด้วยสุดยอด
นี่ดูดิ
ปลูกไม่ได้ดูที่ต้นไม้ครับ สมมติว่าเราเหยียบไปแล้วมันจะพับไปแล้วสักครู่มันก็ กลับมาเหมือนเดิมอีก
อื
โอ้
ม
คล้ายๆไอ้ต้นมายาลาบเลย
มายาราบใช่ครับ ต้นนู้นครับที่เป็นปุ่มใหญ่ๆนั้นเขาเรียกว่าต้นตะบูน
อ๋อตะบูน
ใช่ครับที่รากมันเป็นปุ่มสูงๆคล้ายๆกับ
อืม
อืม
ต้นไม้ผลัดใบ
อืม
รากจะเป็นปุ่มสูงๆตะบูนช่วงเดือนพฤศจิกาน่าจะผลัดใบครับ
โอ้รากมันชี้ขึ้นแบบนี้เหมือนเชิงเทียนที่แขวน
อ๋อ เออ
นี่นะ
อืม
ในแบบเพดาน
อืม
ถ้าต้นนี้นะครับเขาเรียกว่าต้นแสมหรือว่าปงแดง
เชิงเทียน
สแหม ต้นสแหมอ๋อลิงก็ชื่อลิงสแหมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะมันอยู่ในป่าแสม
อ๋อก็เลยชื่อลิงสแหม ต้นสแหม
ว้าวว้าวบินลงไปแล้วบินลงไปแล้วบินลงไปแล้ว
เมื่อกี้เห็นนกกระเต็น
แต่บางวันก็ไม่เห็นนะครับไม่ค่อยเจอเลย
สวยมาก ที่ได้ยินเสียงร้องอยู่นี่คือเสียงร้องของนกกระเต็นนะคะ
ที่ต้นไม้ขาวๆอยู่ด้านบน
จาคอนอยู่ตรงกิ่งไม้แห้งเนี่ย กิ่งไม้แห้งตรงร่องกลาง
เออเห็นละอยู่นะสีเหลืองๆนั่นอีกตัวหนึ่ง
โอ้ ที่เป็นสีสีใช่ไหม
ผมสายตายาวมองเห็นชัด
ใช่ แล้วเสียงร้องนกกระเต็นนะ คือเป็นเสียงร้องที่เหมือนแม่มดอะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าคือถ้าเราพายเรือคายักมาแล้วเราหลงทางอะแล้วเจอเสียงเนี้ยผมว่าหลอนเลยมีความรู้สึกว่า
แล้วเราไม่รู้
แกหลงทางมาใช่ไหมฮะ
อืม
นี่แหละ
อันนี้มันเป็น
แต่ถ้าช่วงน้ำขึ้นเกือบจะเต็มมันจะร้องอีกแบบครับ
เอาเหรอคะ
ครับผม
อ๋อมันไม่ร้องแบบนี้ท่าน
ไม่ร้องแบบนี้ครับ
อ๋อตอนนี้
ฮะมีเสียงอีกแบบหนึ่งด้วย
อืมใช่ตอนนี้
ร้องไงครับ
ผมบอกไม่ได้เลยอันนี้
บอกไม่ได้เลย
เยาะเย้ยกว่าเดิมอะ
มันเป็นเสียงเหมือนส่งสัญญาณว่าน้ำกำลังเต็มแล้ว
อ๋อแต่ถ้าเสียงแบบนี้คือน้ำลง โอ้คนที่ อยู่ที่นี่
อ๋อ
รู้ทุกอย่างพฤติกรรมของสัตว์ที่อยู่ริมชายทะเล เอ้ย ชายเลน
เมื่อก่อนนะครับ ถ้าแถวนี้นะถ้ามีลิงอย่างนี้อยู่คราวนี้ไปตลิ่งนู้นมันจะหนีแล้ว แต่ปัจจุบันมันจะมาหาเลย
อ๋อ นั่งรอถ่ายรูป
friendly มาก
friendly แล้วลิงที่นี่นะทุกคนมันสามารถเก็บหอยควักหอยลงมาจากดินใช่ไหมแล้วพอเปื้อนดินเสร็จเอาไปล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วแกะกินโคตรเก่ง ถ่ายรูปให้หนู มือไม่พายเอาเท้าเรานะ ว้าว ป่าโกงกางสีสวยเลยนะ เวลาโดนแดด
ต้นไม้ขาวๆข้างบนเขาก็สวยนะใหญ่
ต้นขาว
ใช่ไหมครับ มันเป็นต้นยางสำหรับเจาะเอาน้ำมันมา
อ๋อ
อย่างเรื่องของผมใช่ไหมครับ ที่เห็นสีขาวๆนี่มันเป็นน้ำมันยางผมเพราะผมเพิ่งซ่อมมาประมาณสักปีที่แล้ว
อ๋อ มาจากต้นยางพวกนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
เอายางนี่มาซ่อมเรือได้ ต้นขาวๆที่เราเห็นบนเขาครับ ต้นสูงๆใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ครับใช่
ยางมันมีสรรพคุณเอามาซ่อมเรือได้
บ้านเรามี
บ้านเรามีต้นยางไง
แล้วใส่น้ำ
พวกเนี้ยก็
สมัยก่อนนะ
น้ำมันยางพวกนี้ก็มาทำพวกตะเกียงคบไฟอะไรจุดไฟใต้อะไรพวกนั้นนะ
ลิงลิงลิง มันลงไปเลยที่เรือแล้ว
อยู่บนเรือ
ทุกคนขึ้นฝั่งกลับนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา7:30วันนี้แดดออกเร็ว ร้อน
ใช่ ก็กลับขึ้นฝั่งเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับไปอาบน้ำที่โรงแรมนะครับ แล้วก็ไปกินอาหารเช้าที่โรงแรมกันต่อ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
เฮ้ยสุรินทร์อะไรลันตา
ลันตา
<laughs>
มันต้องพูดมันต้องพูด
มันต้องพูดผิดสักนิดหนึ่งเดี๋ยวคนจับไม่ได้
รู้ว่าทุกคนฟังจะไม่พูดอยู่หรือเปล่า ไปเรื่อย
ไปครับ
ไปเรื่อยเลย
ครับเจอกัน
พี่ปิ้นเห็นนกกระเต็นปะ
เพียบเลยนะ เยอะมากเลย
ปากสีส้มตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่
กำลังดูแม่หอบแม่หอบ
อ๋อแม่หอบ
เฮ้ย มีแม่หอบด้วยเหรอ
รูเนี่ยรูที่มีไอ้ต้นไอ้นั่นกลาง
จริงดิ
อุ้ยอุดมสมบูรณ์เนาะ
โหใกล้มากเลย
เฮ้ย มีแม่หอบอยู่ในนี้ด้วย ถ้าทุกคนยังไม่เคยเห็นแม่หอบ กลับไปดูคลิปที่เกาะมุกนะครับ มีแม่หอบตึมเลยครับตรงนั้น
แม่หอบเป็นทีมทำลายล้าง
ฝากติดตามกันด้วยครับ เที่ยวเกาะลันตาเรายังไม่จบนะครับ เดี๋ยวยังมีต่อ EP ถัดไปนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ